ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับได้ยินเสียงนะครับเนาะ ครับผมครับขออนุญาตเลยครับผมครับครับ ครับเอ็กซ์นิดนึงครับผมครับผมครับเสียงมาแล้วเนาะครับเนาะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับผมทางช่องแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยมาแล้วครับ ครับมาแล้วครับได้ยินเสียงนะครับเนาะครับผมครับผมสวัสดีท่านแรกเลยครับผมที่ได้มา ครับรับชมรับฟังเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับครับทักทายกัน ได้ในไลฟ์สดนี้ครับผมครับทางช่องแจ็คสปายโร่ช่องเล็กๆครับผมพาเลาะพารวยครับยินดีดีใจอีกครั้งหนึ่งครับผมที่ได้พบได้เจอพ่อแม่พี่น้องครับผู้ติดตามและครับผู้ที่กำลังเข้ามาเนาะและที่สำคัญคือ FC ต่างๆของอาจารย์วันนี้ครับผมเราได้มาเปิดครับอาจารย์ใหม่ครับผมอาจารย์ใหม่ของเราแกะกล่องใหม่เลยครับผมครับผม ครับผมก็ยินดีดีใจครับที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ให้เพื่อนๆพี่น้องป้องปายครับได้รับได้ชมไปพร้อม กันนะครับเนาะครับวันนี้ครับผมเป็นวันที่ดีครับอีกวันหนึ่งครับผมวันอาทิตย์ครับผมวันที่9กันยา2567ครับผม ครับก่อนที่เที่ยงหลายๆท่านก็กำลังรับประทานอาหารครับผมหลายๆท่านก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วหลายๆท่านยังไม่รับประทานอาหารขอให้ท่านครับผมขอให้ท่านรับประทานอาหารครับผมอร่อยครับผมไปคู่กับทางช่องครับได้ฟังเสียง ครับผมได้เห็นคำ ทางช่องเราก็ดีใจขอให้เพื่อนๆครับอร่อยท่านที่ อ่าน รับประทานเสร็จแล้วก็ขอให้ครับอิ่มหนำสำราญเนาะครับเนาะท่านที่กำลังยังไม่ทำอะไรก็ประกอบอาหารต่างๆครับผมครับก็ขอให้มีความสุขฟังเสียงกับเพื่อนๆรู้หน้ารู้ใจเนาะครับเนาะทางท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขครับผมใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วครับวันอีก2วันเนาะครับเนาะวันที่3คือวันอังคารครับผมวันที่1ตุลาคม 2567ครับผมก็มีการได้ออกสลากครับผมทางรัฐบาลเนาะสลากกินแบ่งครับผมทางรัฐบาลจะได้ออกรางวัลวันที่1ครับงวดวันที่1ตุลา2567ครับผมครับผมไกลรับผมครับเพื่อนๆหลายท่านก็รอคอยนะครับเนาะครับทางช่องเราก็รอคอยครับได้ ครับลุ้นไปพร้อมกันกับทางช่องนะครับนี้ครับผมวันนี้ครับได้ถือโอกาสครับผมมาแล้วครับ สวัสดีเจ็ดท่านนะครับเนาะที่ได้เข้ามาครับ ครับ ก็สวัสดีท่านแรกครับ ทางครับ BOOLA นะครับ CKIME ครับผม ครับผม CHAN นะครับเนาะ สวัสดีครับ ภาษาอังกฤษนะครับเนาะ ภาษาเราก็อยู่ไหนก็เป็นเพื่อนกันกับทางช่องนะครับเนาะ 10 ท่านแล้วครับผม ยินดีดีใจน้อยครับเนาะ ครับผม ครับผมได้ถือโอกาสครับผมก็ย้อนไปเนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องเราได้เปิดมาเกือบปีหนึ่งแล้วครับผม นี่คือปีที่ครับผม เดือนที่ครับ 11 ครึ่งครับผม 11 ครึ่งใกล้แล้วครับ จวนจะได้ปีหนึ่งแล้วครับเนาะ ครับผมก็ยินดีดีใจ เราก็ได้ครบปีหนึ่ง คือหัวหน้าเราก็ได้มีการครับผม ทางทักทายและได้การฉลองกันนะครับเนาะ กับทางช่องนะครับเนาะ นี่คือครับรองของครบปีหนึ่งครับผม คือ 11 เดือนครึ่งครับ เราได้มีทำการได้ไลฟ์สดและการทำการคอนเทนต์ต่างๆครับ ได้ส่งครับผม และการทางช่องช็อปนะครับเนาะ ครับผม เข้าไปให้เพื่อนๆที่ติดตามมันได้ 2,000 กว่าท่านเนาะ เนาะ 2,021 ท่านเนาะ เนาะ ครับ ยินดีดีใจครับผม ก็ได้ใกล้เข้าสู่ปีใหม่ครับ ของปีแรกครับของทางช่องนะครับเนาะ ครับผม ยินดีดีใจครับผม คือครับผม ก่อนที่จะเปิดช่องเราก็มีอาจารย์ครับห้าท่านนะครับ กูรูต่างๆ ครับผม เพื่อนๆก็ครับผม คือเคยได้ติดตามนะครับเนาะ FC ต่างๆ ของอาจารย์พระเดชพระคุณครับผม จะมีครับผม พระเอกของเรา พระเอกอาจารย์ของเราครับผม ขาดไม่ได้คือครับ ในการสนับสนุนทางช่องครับเนาะ ครับ คือทางอาจารย์แจ็คเนาะครับเนาะ อาจารย์แจ็คครับผม อาจารย์แจ็คนี่คือเป็นพระเอกของช่องนะครับเนาะ ครับผม ท่านได้ครับเป็นมือหนึ่ง และรองของเราก็คืออาจารย์โรเบิร์ตเท่ก็ยังอยู่นะครับ มีทั้งหมดห้าท่านเนาะครับเนาะ แล้วก็มีอาจารย์ครับผม อาจารย์ครับผม ราชาเนาะครับเนาะ ราชาครับ ราชาออกกำลังกายที่ยังไม่เคยพลาดเลยครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ คือลุงลิรนามครับ นี่เป็นท่านที่สาม และปัจจุบันก็ยังอยู่กับกัน ก็มีทั้งห้าท่าน และอีกท่านหนึ่งครับ คืออาจารย์ตารัตน์ครับผม และกับ 2-500 ก็ไปครบเป็นห้าเนาะครับเนาะ หลายๆท่านก็ได้ติดตามเนาะครับเนาะ ตอนนี้เลยได้สูญเสียครับ สมาชิกบุคลากร อาจารย์พระเดชพระคุณ ครับผม พระเดชพระคุณครับผม อาจารย์ตารัตน์ครับ ได้สูญเสีย เสียชีวิตไป ทางช่องก็ครับ รู้สึกครับผม ให้กำลังใจครับ ทางครอบครัว และได้ทำบุญ และได้สูญเสียบุคลากร เราก็ครับ ครับผม ตื้นใจครับผม ที่ได้ครับผม ได้สูญเสียครับผม ทางอาจารย์ตารัตน์ของเรา ก็ทางช่องก็ขอให้ท่านได้ไปสู่คติครับขึ้นสวรรค์ครับผมชั้นดาวดึงส์ครับผมที่ทางช่องได้สูญเสียบุคลากรที่สำคัญครับคืออาจารย์ตารัตน์ครับเราก็ได้ทำบุญและได้ทำ ครับเผยแพร่ครับต่างๆคลิปต่างๆเข้าสู่ ครับผมแพลตฟอร์มต่างๆเนาะครับผมนี่คือทางช่องก็ ครับเสียณที่นี่เสียใจครับกับครอบครัวทางอาจารย์ตารัตน์ครับผมเลยทางช่องครับเลยเหลือ ประมาณ 3 ท่านครับผมครู3ท่านท่านครับผมก็ขอให้ท่านก็ อยู่กับผู้กับทางช่องและอยู่ไปตลอดกับทาง ครับไปนานๆครับกับแฟนคลับต่างๆของทางช่องครับผมเลยครับเลยได้ครับไปให้เหลือ3ท่านครับผม2,500ก็ไม่ได้มาแล้วครับผมก็รวมกันเป็น5ท่านเนาะเนาะท่านก็ติดตามมา11 เดือนครึ่งครับผมครับผมก็คือโอกาสวันนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะวันอาทิตย์วันที่29ครับผมกันยา2567ได้ถือโอกาสเปิดอาจารย์ใหม่ครับผมครับได้มาทักทายเพื่อนครับตอนเที่ยงครับกำลังกินข้าวเที่ยงเนาะครับสวัสดีครับผมเพื่อนกำลังเข้ามาทักทายกันได้ครับผมทักทายกันได้กับทางช่องของเราคือทางช่องแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยจะพารวยรวยเนาะครับเนาะครับเรา ครับได้เบิกบานครับบันเทิงใจเนาะครับเนาะเพื่อบันเทิงใจครับผมไปกอบคู่กับทางช่องของเราตัวของเล็กต้องแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยเนาะเนาะถ้าไม่มีเพื่อนผู้ติดตามก็น่าจะไปลำบากเราก็ ครับให้การสนับสนุนกันนะเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทั้งจะมีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาหยุดไป3 เดือนก็กลับมาดีครับคือเป็นครับเปิดหัว งวดนี้เลยครับผมครับเป็นงวดครับต่อกันกับงวด3 เดือนที่แล้วครับยินดีดีใจครับผมที่ได้เข้ามาครับเปิดอีกครั้งหนึ่งและได้เปิดหัวกับอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์ใหม่เราแกะกล่องครับผมครับขอสวัสดีครับผมคุณฟ้านะครับน้องครับสวัสดีครับผมทักทายกันได้ครับท่านที่2และท่านที่3คือคุณพี่ครับที่ทำอะไรครับผมโอ้ครับผม ครับผมทางช่องเราก็ครับผมก็ ครับผมได้ถือโอกาสครับมาเปิดอาจารย์ใหม่ครับผมครับผมกับ น้องครับผมเราเป็นช่องที่ครับผมสนุกสนานครับผมพาเลาะพารวยนะครับเนาะครับผมและยิ่งครับผมคือ การใกล้ออกรางวัลเนาะครับเนาะคือทางเราสนับสนุนสลากกินแบ่ง ครับผมสลากกินแบ่ง ครับของรัฐบาลครับผมหาจับจองเลขท้าย2ตัวนะข้าเจ้าใจนะครับน้องๆครับผมครับผม2ตัว3ตัวหน้า2ตัว3ตัวหน้า2ตัวท้าย3ตัว ท้าย2ตัวนับ3หน้าและรางวัลที่1 6ตัววันที่1ครับผมเราก็จะลุ้นไปด้วยกันกับทางช่องครับผม ครับวันนี้ก็ครับรู้สึกอาจารย์ดีอากาศดีครับผมนะเปิดหัวอาจารย์เราวันนี้อาจารย์ท่านที่4ของทางช่องครับผม ครับผมครับผมก็เราก็ติดตามมาครับ 2,000 กว่าท่านแล้วครับผมก็รู้สึกว่าทางช่องเราก็รวมเปอร์เซ็นต์มาทำมา11 เดือนขึ้นครับผมก็ครับผมประมาณ 90% ครับ5ท่านครับ คือครับเหลือ5ท่านก็เหลือครับเหลือ3ท่านก็ทำมาครับประมาณ3 ถึง 4 หวดแล้วก็หยุดมา3 เดือนก็เข้ามาเพิ่มมาอีก 95% ครับผมต้องครับผม ครับผมก็ครับเป็นแนวทางสนุกสนานไปครับผมกับเพื่อนทักทายเพื่อนเนาะครับเนาะครับผมครับผมครับขอบคุณครับครับมาถึงโอกาสแล้วครับผมจะได้นำเสนออาจารย์ใหม่แกะกล่องครับผมครับที่ขาดไม่ได้ครับพระเดชพระคุณครับของอาจารย์ครับผมพระเดชพระคุณเราคู่กับทางช่องของเราเนาะครับเนาะทางช่องของเราคืออาจารย์แจ็คครับผมท่านก็ได้ ครับผมได้ ครับผมพระเดชพระคุณให้มอบและให้เพื่อนๆผู้ติดตามและผู้กำลังเข้ามาได้รับชมของศักดิ์สิทธิ์ของกุศลของอาจารย์แจ็คครับผมที่ได้ครับมาจากปู่ย่าตายายครับผมและถูกหวยรวยเบอร์ครับผมถือลอตเตอรี่ครับผมอาจารย์ครับผมคือให้มาทุกครั้งที่เราไลฟ์สดครับผมทางช่องแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยก็ครับเป็นครับบุญคุณครับที่ท่านครับได้กรุณาให้มาให้เพื่อนๆและเพื่อนทางช่อง ได้ครับผมได้รับชมของทางน้องครับของดีของอาจารย์ครับวันนี้มีอะไรครับผมอยู่ในมือในพานครับผมครับขอครับผมอนุญาตนะครับเนาะครับผมครับนี่คือครับของแท้ครับผมอาจารย์ครับ อาจารย์ให้มาครับเพื่อนๆหลายท่านน่าจะรู้จักเนาะเพื่อนๆหลายท่านยังไม่รู้จักก็ไปสู่คุณของลุงปู่ผางนะครับน้องปู่ผางครับรุ่นไหนครับผมรุ่นครับบล็อกครับบล็อก ครับผมบล็อกแท้ครับผมบล็อกแท้น้ำรางน้ำนะครับเนาะครับผางครับยันมียันคำพิจุดครับผม ครับไปเช็คแล้วครับผมเช็คครับผมทางสมาคมก็ของแท้ครับผมอาจารย์ถูกหวยรวยเบอร์ครับผมขอให้เพื่อนได้รับได้ชมวันนี้ครับผมคือหลวงพ่อผางนะครับเนาะหลวงพ่อผางครับผมครับผมหลวงพ่อผางนี่คือครับพระเดชพระคุณอาจารย์แจ็ค ขอให้เพื่อนๆที่ได้รับชมวันนี้และกำลังเข้ามาเนาะครับเนาะก็ขอให้ครับแคล้วคลาดปลอดภัยกับอาจารย์ หลวงพ่อผางนะครับเนาะกับรุ่น10ของปี12พ.ศ. 12นะครับเนาะหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักนะครับเนาะขอให้ครับเดินทางท่านนี่คือเอฟการเดินทางนะครับเนาะตอนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมที่สำคัญคือห้อยคอหรือครับไว้หน้ารถก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับคือท่านคงกระพันทาง นี้ครับผมก็ขอให้เพื่อนๆครับคนผู้ที่ได้ ครับกำลังเข้ามาได้ดูขอให้ครับแคล้วคลาดปลอดภัยได้ที่สำคัญขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ครับท่านไหนที่ยังไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกครับวันที่ ครับผมที่ท่านที่ได้ถูกแล้วก็ขอให้ถูกยิ่งๆครับกับ ครับของศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ แจ็คครับผมที่ได้บูชามาเนาะครับเนาะท่านชอบทำบุญและบูชา ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมคือทางครับอาจารย์ให้มาให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับเนาะครับบุคคลขอให้ถูกกันครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยครับนี่คือครับอิทธิฤทธิ์ครับของเดชคุณของพ่อผางครับผมครับผมก็ครับ ขอบคุณอาจารย์ของเราครับผมคืออาจารย์แจ็คครับที่ให้ เพื่อนๆได้ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับผมครับวันนี้ก็มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมครับเปิดหัวกับอาจารย์ท่านใหม่ครับแจกกล่องของเราคือท่านที่สี่ครับต่อไปทางช่องเราจะมีสี่ท่านนะครับเนาะสี่ท่านครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาใหม่อีกท่านหนึ่งครับผม เพื่อนๆครับผมเพื่อนดี ดา ดานะครับดาดาครับเราขอสะกดเนาะครับผม DATAA ครับ JJAH ครับผม520นะครับน้องครับสวัสดีครับผมท่านที่ 3 ที่ได้เข้ามาทักทายในทางไลฟ์สดทางช่องแจ็คสไปโร่พารวยครับวันนี้ครับทางช่องจะเปิดอาจารย์แล้วครับผมอาจารย์แจกกล่องใหม่นะครับเนาะครับผมเราจะรวยๆไปด้วยกันครับผมนี่คือครับเป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับขอบครับรับชมรับฟังไปด้วยกันเลยครับผมครับผม ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งโปรดใช้วิจารณญาณรับชมนะครับเนาะครับผมครับเราก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะอาจารย์ครับผมอาจารย์ครับคาดว่าจะมาเนาะครับผมครับไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะครับเนาะอาจารย์ครับวันนี้เป็นแนวทางและอาจารย์ใหม่ของเราครับผมครับโปรดใช้วิจารณญาณชมครับผมรับชมรับฟังไปด้วยกันเลยครับวันนี้ครับอยู่ในมือผมเลยครับสดๆร้อนๆครับครับเพื่อนๆครับผม ครับที่กำลังรับชมและกำลังเข้ามาครับดูพร้อมๆกันเลยครับผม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 วันนี้ครับผมครับครับวันนี้เลยครับผมครับผมวันนี้เวลา 12 นะครับเนาะเวลา 12 วันที่ 29 ครับอาทิตย์29 ครับผม อาทิตย์ที่29 ครับผม ครับดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมการแกะกล่องใหม่ครับผมครับผม อาจารย์ใหม่ทางช่องเลยครับครับแคปได้แคปเลยครับผมครับผมครับ ของเราครับคืออาจารย์ใหม่คืออาจารย์ไหนครับผม อะไรครับอาจารย์เดียวดายครับผมครับครับอาจารย์เดียวดายครับผมอาจารย์เดียวดายครับผมท่าน มาเป็นงวดแรกครับวันที่ 1 ตุลา 2567 เนาะครับงวดแรกครับงวดแรกครับวันอังคารนี้ครับครับผมแจกกล่องใหม่เลยครับยินดีดีใจครับผมที่เพื่อนๆที่จะเป็น FC ของท่านครับลองฟังดูฟังครับผมท่าน จะครับมีทีเด็ดให้เพื่อนๆได้รับได้ชมไหมครับผมครับครับรับชมรับฟังไปด้วยกันเลยครับผมครับผม ครับโชว์เลยครับผมโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับแคปไปแคปเลยครับยินดีดีใจกับเพื่อนๆที่กำลังมาดูครับ งวดแรกครับงวดแรกของอาจารย์ครับผมงวดแรกนะครับเนาะอาจารย์ให้อะไรครับวันที่1 ตุลาเนาะอาจารย์ไหนนี้ครับผมอาจารย์ไหนครับอาจารย์เดียวดายอาจารย์เดียวดายเป็นท่านที่ครับเป็นท่านที่4ของทางช่องครับผมถามท่านได้รับชมไปแล้วเนาะนี่ขั้นที่4คือแกะของอาจารย์ของทางช่องของเราครับผมคืออาจารย์เดียวดายครับครับท่านให้อะไรมาครับผมท่านให้อะไรมาครับผมให้มาครับ7นะครับ7ครับผม7นะครับผม7ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับแล้วก็ตัวเจาะนะครับตัวเด่นครับโอ้แดงแดงเลยครับวงกลมให้เลยครับผมวงกลมให้เลยคืออะไร78ครับ78แดงๆมันกันใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแดงๆครับคือได้เด่นนะครับเนาะเด่นครับ78 0ครับและรองครับรอง79นะครับอาจารย์ใน79ครับ79 76แล้ว6ครับรวมกัน68ครับผมท่านให้มา5หางนะครับเนาะวันที่1ครับอาจารย์ใหม่ของเราครับผมแคปได้แคปเลยครับผม ครับผมโอ้ครับผมสุดยอดเลยครับสุดยอดอาจารย์ของเราครับผมวันที่1 ตุลาครับผม ครับ ครับผมครับยินดีดีใจครับผมวันนี้ครับผมเรา รู้สึกตื่นตันใจครับผมกับเพื่อนๆครับผม FC อาจารย์ทั้ง4ท่านเนาะครับนี่คืออาจารย์ใหม่ครับอาจารย์ที่4ของเราวันนี้ครับเปิดหัวได้สวยงามมากเลยครับยินดีดีใจครับผมกับเพื่อนๆได้รับไปชมวันนี้ถ้าไม่มีเพื่อนกับ FC อาจารย์ต่างๆของเราช่องเราไปลำบากก็ขอให้เพื่อนๆสนับสนุนกันครับกด sub กด sub กด sub กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับนะครับผมทางสปายลูกพาเลาะพารวยช่องเล็กๆนี้เราจะจับมือกันไปกับเพื่อนๆเนาะครับนี่คือครับครบทั้ง4ท่านแล้วครับพรุ่งนี้ครับวันที่30ครับเราสรุปครับผมทางช่องสรุปให้ เพื่อนๆได้รับได้ชมพรุ่งนี้นะครับเนาะวันที่30ครับผมทางช่องสรุปทั้ง4ท่านครับพระเอกของเราคืออาจารย์แก๊กครับครับสุดเต็มเพื่อนๆหลายท่านได้ติดตามท่านมาเกือบปีครึ่งครับผมและครับโค้งสุดท้ายของท่านก็ปล่อยมาแล้วครับผมก็อยู่ปล่อยเข้าไปแล้วและที่สำคัญอีกขั้นหนึ่งครับคือ ครับผมอีก2ท่านครับคือครับเพื่อนที่ได้ติดตาม FC ครับผมแต่ยอดไลค์ยอดชมของท่านคือรอง ครับของช่องต่อจากอาจารย์ของเราคืออาจารย์แจ็คคือรองครับเบอร์2คือกับอาจารย์ ครับโรเบิร์ตเท่ครับผมเบอร์เท่นี่แต่ละชิปของท่านนี่เป็น60,000ครับการดูครับ60,000 70,000ท่านครับและท่านให้ครับแนวทางมั่นครับผมสุดยอดและที่สำคัญอีกอาจารย์หนึ่งครับผมคือ ไม่เคยหลุดครับ 1,000,000%เลยครับทางช่องรับประกันเพราะว่าทางช่องเปิดมาเดือน 11 เดือนครึ่งอาจารย์ครับผมยังไม่เคยหลุดครับผมคือครับราชาออกกำลังกายเราคือครับผมอาจารย์ลุงลินนามหลายท่านก็ได้ติดตามท่านก็ให้มาแล้วครบทั้ง3ท่าน ครับผมแต่ที่สำคัญวันนี้ครับได้เปิดอาจารย์ใหม่ทางช่องของเราคืออาจารย์เดียวดายนะครับเนาะอาจารย์เดียวดายครับผมครับผมลองงวดแรกครับผมเพื่อนๆนะครับในส่วนลองฟังก่อนเนาะครับเนาะเรา รับฟังไปก่อนถึงลงทุนหรือลงทุนไปก่อนอย่าเพิ่งลงทุนมากครับผมอาจารย์ใหม่และที่สำคัญคือเราได้อาจารย์ครับยินดีดีใจครบได้4ท่านครับผม เราพยายามจะครบ5ท่านเนาะครับผมเราพยายามหาอาจารย์ใหม่ๆมาครับวันนี้ก็ครับโอ้รู้สึกตื้นตันใจเนาะวันนี้ใกล้ ออกแล้วครับอีก 2 วันนะครับเนาะอีก2 วันวันที่3ก็วันอังคารวันที่1 ตุลา 2567ครับการออกรางวัลเราจะลุ้นไปกับทางช่องเนาะวันนี้ก็รู้สึกครับผมยินดีดีใจครับครบทั้ง4ท่านครับผมครับวันนี้ครับผมการไลฟ์สดกัน ไลฟ์สดทางช่องเล็กๆเนาะช่องแจ็คสไปรูพาเราพาจะยุติการไลฟ์สดครับผมครับเราจะพูดกันไปเนาะขอให้เพื่อนๆครับผม ครับ ไปกับทางช่องครับผมขอให้โชคครับผมปังๆไปกับทางช่องครับวันนี้ก็ขอ ครับลงไลฟ์นะครับเนาะครับขอสวัสดีครับผม